ซุ่มจอแตกดาราสาวดินเนอร์กับหวานใจแต่ชุดนี้ ใส่โฟกัสเต็มๆ เป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยในตอนนี้เธอนั้นก็เฟรม หนักมากหัวใจตอนนี้เป็นสีชมพูหวานหวานแซวสุดๆเลยค่ะ เป็นที่ใครไม่ได้นอกจากเลยนะคะ นอกจากที่เบน ปุณยาพรนั่นเอง เพราะว่าหลังจากที่เธอนั้นเปิดตัวแฟนหนุ่มเจ้าของธุรกิจที่โรงแรมชื่อดังที่พัทยาแล้ว จากสาวเบนนั้นเธอก็ได้มีการพาหน้าภาพได้ออกมาที่ให้เห็นกันบ่อยๆ ล่าสุดวันที่ 11 มีนาคม เบนนั้นก็ได้ออกมาโพสต์ภาพของตนเอง หลังจากที่ได้ไปดินเนอร์เมื่อสุดหรู แต่บอกเลยว่าภาพนี้หลายๆคนนั้นไม่ได้มองที่ว่าอาหารที่อยู่บนโต๊ะ แต่มองกลับไปที่โฟกัสที่ชุดเดรสเกาะอกสุดแซ่บที่เบนนั้นใส่มาดินเนอร์นั่นเอง หลังจาก ที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยแซ่บความมีเสน่ห์ของเธอนั้นเป็นอย่างมากมาย